แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับในปีพิธีกรรมก็คือการฉลองแม่พระนะครับ พระศาสนจักรสอนบอกว่าการระลึกถึงแม่พระเป็นการระลึกถึงที่เกี่ยวข้องกับธรรมล้ำลึกของพระเยซูเจ้านะครับ มีความหมายอย่างนี้ครับ แม่พระมีส่วนร่วมในพระธรรมล้ำลึกของพระคริสตเจ้า แม่พระมีบทบาทสำคัญ การที่แม่พระตอบรับข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปแก่ข้าพเจ้าตามวาทะของท่าน นี่เป็นการน้อมรับพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ แม่พระก็เป็นแบบอย่างให้กับพระศาสนจักรด้วยนะครับนะคุณธรรมความดีของแม่พระก็เป็นแบบอย่างและสำคัญก็คือแม่พระเสนอวิงวอนและสวดภาวนาเพื่อเรานะครับนะอันนี้ก็เป็น3สิ่งที่ทุกครั้งในการฉลองแม่พระ ตอนนี้เรามาดูวันสมโภชสำคัญของแม่พระนะครับ วันสมโภชสำคัญของแม่พระก็อย่างเช่น วันที่1มกราคม เราสมโภชแม่พระเป็นพระชนนีของพระเจ้านะครับ วันที่31พฤษภาคมเราฉลองแม่พระเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ วันที่15สิงหา ถือเป็นวันสำคัญที่สุดของแม่พระเลยนะครับ ถ้าใครมีนักบุญมาริอาเป็นองค์อุปถัมภ์ ถ้าไม่บอกว่ามาริอาไหน ฉลองวันนี้ครับ เหมือนกันวัดไหนที่มีแม่พระเป็นองค์อุปถัมภ์แล้วไม่ได้บอกว่าเป็นวัดอะไรบอกแต่เพียงว่าวัด แม่พระหรือวัดพระนางมารี เราถือว่า15สิงหาเป็นวันฉลองหลัก ของแม่พระนะครับ และ ในประเทศไทย นะครับ บรรดา มิชชันนารีนะครับนะตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนก็ได้ถวายประเทศไทยนะครับให้แก่แม่พระนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าในทุกๆวันที่15สิงหาเราจะมีการสวดบท ถวายประเทศไทยให้กับแม่พระนะครับ เพราะว่า บรรดามิชชันนารีนั้น ได้ยกพระศาสนจักรนะครับให้อยู่ในความดูแลของแม่พระนะครับ แต่แน่นอนนะครับวันที่15สิงหาเป็นวันฉลองบังคับ ฉลองบังคับหมายความว่าถ้าเป็นวันฉลองสำคัญมาก ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะหยุดงาน นะครับ เหมือนกับที่พ่อเคยพูดไปเมื่อตอนต้นๆนะครับ แต่เมืองไทยเราไม่หยุด15สิงหา เพราะฉะนั้น สภาพระสังฆราชจึงเลื่อน ถ้าวันที่ 15 สิงหาไม่ตรงกับวันอาทิตย์ ก็จะเลื่อนแต่ปีนี้โชคดีมากเลยนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์พอดี แต่ถ้าปีไหนไม่ตรงก็จะเลื่อนเป็นวันอาทิตย์ถัดจากวันที่ 15 สิงหานะครับ เราก็จะเฉลิมฉลองแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณนะครับ ก็เล่านิดหนึ่งก็ได้นะครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับนะการที่ถวายประเทศไทย นะครับให้แก่แม่พระนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยพระคุณเจ้า เรเนแปรอสนะครับในการเข้าเงียบประจำปี 1924 ก็ 97 ปีมาแล้วนะที่เราเริ่มถวายประเทศไทยแก่แม่พระ มุขนายกหรือว่า พระสังฆราชนะครับบางทีเราเรียกบิชอปนะครับพระคุณเจ้าแปรอสแล้วก็บรรดาคุณพ่อทุกท่าน ในมิสซังสยามนะครับตอนนั้นยังเป็นมิสซังสยามอยู่นะได้ยกถวายมิสซังเป็นสิทธิ์ขาดแด่แม่พระ และใช้ภาษาเดิมนะครับโดยยกให้แม่พระเป็นนางพญาเจ้าแห่งเมืองไทยเพราะฉะนั้นเวลาเราร้องเพลงบ้านเรานะครับภาษาโบราณเนี่ย นะครับก็จะใช้ขอพระมารดารับเป็นนางพญานะครับนะมันก็มีที่มาที่ไปนะครับและประกาศให้ทุกๆวันสมโภช15 สิงหาของทุกปีสืบไป ให้คุณพ่อและสัตบุรุษทุกวัดสวดบทถวายมิสซังสยามต่อหน้าพระรูปแม่พระเพราะฉะนั้นธรรมเนียมนี้ปฏิบัติมาตั้งแต่ วันสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ปี 1924 เราทำมา 97 ปีแล้วนะครับที่เราถวายให้แม่พระเป็นองค์อุปถัมภ์หลักของประเทศไทยและถามว่าองค์อุปถัมภ์รองของประเทศไทยคือใครคำตอบก็คือนักบุญโยเซฟนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะที่อยากจะบอกกับพี่น้องนะครับ เรามีเดือนของแม่พระอยู่2เดือนนะครับคือเดือนพฤษภาคมเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่เราเทิดเกียรติแก่แม่พระพระศาสนจักรก็จะมีการ สวมมงกุฎแก่แม่พระมีกิจศรัทธาซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะมีการสวดสายพระคำและเราก็เห็นนะครับพระสันตะปาปาฟรังซิส ในพฤษภาคมที่ผ่านมาพระองค์นี่สุดยอดนักอภิบาลต้อง ยกนิ้วให้พระองค์เลยนะครับพระองค์ก็รู้ดีว่าตอนนี้โควิดยังแพร่ระบาดและอยากให้แม่พระเนี่ยเสนอวิงวอนและอยากให้มันเป็นคำภาวนาที่มันเป็นสากลมากที่สุดพระองค์ก็จัดให้สักการสถานสำคัญแต่ละแห่งเนี่ยในแต่ละวันของเดือนพฤษภามีการสวดสายพระคำแล้วก็มีการถ่ายทอดไปทั่วโลกพระองค์ก็สวดด้วยนะครับเปิดที่โรมแล้วก็จบที่โรมแต่ว่าในระหว่างเดือนก็มีไปสวดที่ฟาติมาบ้างนะครับที่ฟาติมาจัดสวดและถ่ายทอดมาบ้างที่ลูร์ดบ้างและที่อื่นๆนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องนี้พ่อก็ขอพูดถึงอีกวันหนึ่งนะครับนะ ที่สำคัญก็คือแม่พระบังเกิดนะครับ 8 กันยาฉลองแม่พระบังเกิด 8 ธันวาสมโภชพระนางมารีผู้ปฏิสนธินิรมนและทุกเดือนตุลาคมเป็นเดือนแม่พระแห่งสายประคำนะครับนะก็มาจากพระสันตะปาปานะครับปีโอที่5นะครับมีเกิดตอนนั้นเกิดสงครามที่เมืองเลปันเตนะครับแล้วคริสตชนก็ สวดสายประคำแล้วก็ทำให้สามารถชนะสงครามนั้นได้นะครับก็เลยกำหนดให้เดือนตุลาคมนะครับตอนแรกนั้นก็กำหนดให้เป็นวันฉลองแม่พระมหาชัยแม่พระแห่งชัยชนะแต่สุดท้ายแล้วชัยชนะได้มาจากอะไรได้มาจากการสวดสายพระคำเพราะฉะนั้นคริสตชนก็เลยให้ความสำคัญกับการสวดสายพระคำนะครับ และสุดท้ายของวันนี้พ่อจึงอยากจะพูดถึงการสวดสายพระคำนะครับพ่ออยากจะบอกว่าการสวดสายพระคำเป็นกิจศรัทธาประการหนึ่งนะครับที่เราเทิดเกียรติพระเยซูเจ้าโดยผ่านทางแม่พระหรือใช้ภาษาคริสตชนง่ายๆก็คือเป็นกิจศรัทธาต่อแม่พระแต่แม่พระพาเราไปหาพระเยซูนะครับเรียบง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมนั่นหมายความว่ากิจศรัทธาต่อแม่พระมันมีมากกว่าการ สวดสายพระคำนะครับการทำนพวารแม่พระนิจจานุเคราะห์ก็เป็นกิจศรัทธา ต่อแม่พระนะครับหรือการมาจุดเทียน ที่หน้าถ้ำแม่พระ ก็เป็นกิจศรัทธาต่อแม่พระนะครับการจุดเทียนให้ความหมายนิดนึงก็แล้วกัน เทียนจุดนั้นหมายถึงคำภาวนาที่ร้อนรน ที่เราปรารถนา และวอนขอแม่พระขอแม่พระวอนขอพระเป็นเจ้าเพื่อเราเถอะแล้วเราตั้งใจว่าเราจะสวดภาวนาอย่างร้อนรนสัญลักษณ์ก็คือการจุดเทียน ธรรมเนียมจุดเทียนนักบุญเช่นเดียวกัน คำภาวนาที่ร้อนรน นะครับ ตอนนี้เรามาดูต่อนะครับเพราะฉะนั้นนะที่มาที่ไปนะครับตามธรรมประเพณีก็บอกว่านักบุญโดมินิกผู้ ตั้งคณะโดมินิกันเนี่ยก็ไปเทศทางตอนใต้ของฝรั่งเศส นะครับแล้วก็โอ้รู้สึกลำบากเทศยังไง เฮเรติกก็ไม่กลับใจนะครับสุดท้ายแม่พระก็ประจักษ์มาแล้วก็ ให้นักบุญโดมินิกสวดสายประคำนะครับนะแล้วก็เผยแผ่การสวดสายประคำสุดท้ายโดยอาศัยการภาวนาการสวดสายประคำก็เกิดการกลับใจนะครับแต่ว่าในสายประคำนั้นนะครับข้อรำพึงใน สมัยก่อนเนี่ยก็มีอยู่3ภาคภาคหนึ่งมี5ทศนะครับก็คือเราสวดสายประคำ50 เม็ดนะครับ ในสมัยก่อนก็จะมี3ภาคมีธรรมล้ำลึกชื่นชมยินดีก็จะมีการลำพึงถึงทูตสวรรค์แจ้งสารแด่แม่พระแม่พระเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธพระเยซูเจ้าทรงบังเกิดในถ้ำเลี้ยงสัตว์ พระนางมารีถวายพระกุมารในพระวิหารพระนางมารีพบพระเยซูเจ้าในพระวิหารธรรมล้ำลึกต่อไปก็คือธรรมล้ำลึกพระทรมานนะครับก็มีการลำพึงถึงพระเยซูเจ้าเข้าตีทูตนะครับทศที่1ทศที่2พระเยซูเจ้าทรงถูกเฆี่ยน10เม็ดที่3หรือทศที่3พระเยซูเจ้ารับสวมมงกุฎหนาม นะครับ10เม็ดที่4พระเยซูเจ้าทรงแบกกางเขน10เม็ดที่5พระเยซูเจ้าทรงถูกตรึงและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะครับแล้วก็มีธรรมล้ำลึกพระสิริรุ่งโรจน์นะครับนะธรรมล้ำลึกพระสิริรุ่งโรจน์เริ่มด้วยพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์พระจิตเจ้าเสด็จลงมาแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณและแม่พระได้รับสวมมงกุฎเป็นราชินีแห่งเมืองสวรรค์ ในสมัยของนักบุญยอห์นปอลที่2ได้เพิ่มธรรมล้ำลึกแห่งความสว่างนะครับและบอกให้สวดในวันพฤหัสนะครับนะ ธรรมล้ำลึกแห่งความสว่างก็มีข้อลำพึงพระเยซูเจ้ารับพิธีล้านที่แม่น้ำจอร์แดนพระเยซูเจ้าทรงเผยพระองค์ในงานแต่งงานที่หมู่บ้านคานา พระเยซูเจ้าประกาศพระอาณาจักรของพระเจ้าและเรียกผู้คนให้กลับใจพระเยซูเจ้าทรงจำแลงพระกายและพระเยซูเจ้าทรงตั้งศีลมหาสนิทสัญลักษณ์แห่งธรรมล้ำลึกปาสกา และนี่เป็นบทลำพึงสายพระคำนะครับทั้งหมด การสวดสายพระคำนั้นนะครับ พ่อก็สรุปเหมือนกับที่พระสันตะปาปายอห์นปอลที่2สรุปนะครับการสวดสายพระคำคือการพินิจดู พระพักตร์ของพระเยซูเจ้าด้วยสายตาของแม่พระ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางของการสวดสายพระคำนั้น อยู่ที่ พระเยซูเจ้านะครับเราดูพระพักตร์อันงดงามของพระคริสตเจ้า และสัมผัสความรักอันลึกซึ้งของพระองค์ผ่านทางสายตาของแม่พระเพราะฉะนั้นข้อลำพึง ที่พ่อพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ในแต่ละธรรมลำลึกจึงเป็นข้อลำพึงที่พูดถึงพระเยซูเจ้า เป็นส่วนใหญ่นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อ เรามองดูพระเยซูเจ้านะครับ เราทุกคนเมื่อมองดูพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูเจ้าเราจึงเปลี่ยนเป็นภาพลักษณ์เดียวกันกับพระองค์ทวีความรุ่งโรจน์ยิ่งขึ้นเดชะพระผู้เป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็น จิตนะครับอันนี้ก็เป็นจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่2เพราะฉะนั้นการสวดภาวนาเป็น สวดสายพระคำเป็นการภาวนาแบบเพ่งพินิจที่วิเศษที่สุดนะครับ และพระสันตะปาปานักบุญยอห์นปอลที่2ยังเน้นว่า ให้แนวทางแก่เรานะครับว่าลักษณะของการสวดสายพระคำเนี่ยเรียกร้องให้ เป็นการภาวนาที่ค่อยๆดำเนินไปช้าๆให้มีเวลาลำพึงถึงพระธรรมมาล้ำลึกนะครับนะพระธรรมล้ำลึกเอามาจากไหน ส่วนใหญ่นำมาจากพระวรสารนะครับนะพ่ออยากจะสรุปเรื่องการสวดสายประคำนะครับด้วยคำของท่านบุญยราศีบัตุลงโค ซึ่งมีความศรัทธา นะครับต่อ สายประคำท่านบอกว่าเพื่อนสองคนที่อยู่ด้วยกันบ่อยๆย่อมมีแนวโน้มที่จะมีนิสัยเหมือนกันฉันใด การที่เรามาอยู่กับพระเยซูเจ้าและพระนางมารีโดยรำพึงถึงธรรมล้ำลึกแห่งสายประคำและมีชีวิตเดียวกันอาศัยศีลมหาสนิทความถ่อมตนของเราก็จะทำให้เราเป็นเหมือนพระเยซูเจ้าและพระแม่มารี และเรียนรู้จากแบบอย่างอันเลอเลิศนี้เป็นคนถ่อมตนยากจนไม่โอ้อวดอดทนและมีความดีบริบูรณ์ได้ฉันนั้นครับพ่อก็ ขอจบปีพิธีกรรมนะครับด้วยความศรัทธาต่อแม่พระนะครับเราจบด้วยความรักต่อ พระเป็นเจ้าโดยผ่านทางสายพระเนตรของแม่พระโดยผ่านทางการสวดสายประคำก็หวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับแล้วก็คงมีโอกาสได้มาแบ่งปันและพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ